คนขอต้อนรับเข้าสู่เกมsaiko no sutokaนะ เกมนี้เป็นเกมฆาตกรนะเกมผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งว่า หลงไหลรุ่นพี่นะรุ่นพี่เขาเป็นตัวประกอบนั่นเองนะตัวประกอบชิ้นหนึ่งนะชื่อว่าอากิระฮะ ส่วนอีกตัวเป็นเพื่อนอีกคนสำคัญเพื่อนของเขาคือชินจิฮะ ส่วนไซโกะน่ะเป็นคนฆ่าเพื่อนนั่นคือเพื่อนชินจิเองฮะ ส่วนอากิระน่ะ เป็นพระเอกของเรื่องนี้ฮะส่วนไซโกะเป็นนางเอกนั่นเองฮะไซโกะเป็นนางเอกเลี้ยงกระต่ายตัวหนึ่งฮะที่หลงไหลรุ่นพี่มากสุดคืออากิระฮะ และนี่เราจะมาเล่นเกมไซโกะให้น้องๆดูว่าเล่นโหมด normal ฮะน้องๆนะ normal ส่วนโหมด hard น่ะ ผมว่าจะเล่นอยู่แต่ว่า เป็นโหมด easy นะฮะโหมด easy โหมด normal โหมด hard โหมด easy จะง่ายไปฮะเอาโหมดปกติโหมด normal ฮะส่วนโหมด hard มันจะยากนิดหน่อยต้องใช้ stamina ในการวิ่งด้วยฮะจะยากตอนที่เราถูกฟันนั่นแหละฮะ โอเคครับท่าทางของน้องกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองฮะนี่ไงท่าทางของน้อง น้องกำลังจะเล่นเราอยู่ตลอดเวลาตอนนี้มีพี่สลบเองฮะจนกว่าที่เราจะฟื้น ถึงเวลาเราที่เราจะฆ่าตอนไหน โอเคครับ น้องกำลังจ้องถูกฆ่า น้องกำลังจะเล่นเราอยู่ <laughs> แต่เราจ้องจะเล่นคืนอย่างเดียว <laughs> น้องสิกำลังจ้องจะเล่นคืนอย่างเดียวมาเริ่มกันเลย เริ่มกันที่ว่า นั่นนะ น้อง จะผ่านพ้นไปนี้ได้หรือเปล่า ก็ขึ้นกับดวง มา ผมจะทำเป็นเนื้อเรื่อง ให้น้องๆดูนะ
ああ、先輩。
ตกใจ
やっと起きた。大丈夫そうでよかった。
น้องเขาน่ากลัวมาก
ああ、先輩、もしかしたら、薬で殺しちゃったかと思ったけど、大丈夫みたいだね。本当によかった。
<laughs> น้องหลงไหลตัวเราคือรุ่นพี่อย่างเช่นอากิระคือตัวเราเองฮะเราเป็นตัวเล่นฮะ
傷つけたりしないよ。でも、彼は
เหมือนไซโกะจะเหงาฮะ
いい子にしたら、
ไม่มีใครคุยกับเขาเลยฮะ
彼は出てこないよ。
<laughs> ไม่คุยกับน้องและน้องก็ต้องไหลรุ่นพี่ตลอดเวลา เหมือนกำลังจะถูกจ้องจะจ้องจะเล่นคุณอย่างเดียวจะจ้องความรัก
ねえ、先輩。あなたが好きだから。
โอเคครับ
先輩、逃げ捨てたらどうする？
เขาว่าฉันอยู่กับฉันตลอดเลย
他の人が
ฉันเหงามาก
できたらどうする？
ฉันอยู่ตรงเดียวกับคุณ2 ต่อ 2ได้ฮะ
許さない。絶対
แต่ไม่อยากทำน้องไงน้องมีมีดอยู่เฮีย
許さないだから。彼を挑発しないよ。
มีดอยู่ต่อหน้ามือกู
彼は絶対
เพราะผมนะบอกว่าแค่มีดเล่มเดียวก็อันตรายพอตัวแล้ว
嫌だってば。
เป็นอาวุธที่จะฆ่าคนได้เหมือนกัน
じゃあ、こんにちは、
น้องตาแดงแล้ว
先輩。
เข้าสู่โหมดกระต่ายคลั่ง วิสาจคลั่งก็แหละ
久しぶりね。
<laughs> ตัวกระต่ายคลั่งกับวิสาจคลั่ง
俺がいなくて、
นี่แหละการเป็นกระต่ายคลั่งอันตรายมาก
俺が寂しい
<laughs> เหมือนกระต่ายแฮมสเตอร์กำลังจะจ้องเราฆ่าเราอยู่เนี่ยนี่ไง
だよ。正直な。
มันโชว์มีดเราว่ามีดเรางามขนาดไหน
あのしださ。あなたと遊ぶのが大好きだって。
จะรักฉันตลอด โอเค
知った
แล้วก็
ビルでやろう。
จะฆ่าคุณตอนนี้ตอนไหนก็ได้นะ
君と話し合った
ถ้าเธอเชื่อฟังฉันดีๆ อยู่กับฉันตลอดนานๆฉันจะไม่ฆ่าคุณตอนนี้ก็ได้นะ
殺したっていいかな。
เขาบอกว่าอะไร
多分。
แล้วก็มันคิดว่าจะฆ่าเพื่อนของเจ้านะ ก็คือ
今すぐ
ฆ่าชินจิ นี่นะ
殺したもん。
ฆ่าชินจิเนี่ยฆ่าเพื่อนของเขา
彼はもう一歩の部屋で私を待っている。
เพื่อนเขาชื่อว่าชินจิฮะ ไปดู เบื้องหลังของไซโกะได้ฮะ
大丈夫。
จากยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่คนสร้างเกมขึ้นมาจากแอนิเมชันนะ
心配しないで。その男の子の名は来るよ。
โอเคน้องพูดอะไร มันจะฆ่าตอนไหน
うち帰る。ここで私は待ってます。
วิธีเล่นไซโกะนะมันมีหลายวิธีอยู่ที่ให้น้องนั้นเชื่อง่ายโอเคฮะ น้องไปฆ่าชินจินะฮะฆ่าเพื่อนของเขานะซากิระก็เลยจะหลุดออกจากพ้นไซโกะให้ได้ นะเสียงโทรศัพท์มันจะเป็นแบบนี้ฮะถ้าเสียงอันในมือในคอมน่ะมันจะเสียงแบบ เหมือนคนถูกฆ่า <laughs> ถูกฆ่าแล้วก็ไปเลย แล้วก็วิ่ง จากนั้นน้องไซโกะไปแล้วนะน้องไซโกะ ไปวางแถบนี่เองฮะวางกับดักในห้องทุกห้องนะในห้องไหนห้องไหนห้องหนึ่งเนี่ยแล้วน้องเข้ามานี้ น้องก็จะจ้องเราเล่นอยู่แล้วก็ตายจ้องเลยน้องก็เข้าสู่โหมดข้างแล้ว แล้วก็ตายเข้าสู่โหมดข้างแล้ว กระดาษไหมไม่มีเนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีกระดาษนะ โอ้มีรองเท้าอยู่เราน้องเข้ามา เราน้องเข้ามาตรงนี้เอาน้องเมื่อยฮะน้องเมื่อยน้องเมื่อย น้องเมื่อยฮะ ไม่ใช่ มันจะฆ่าเราทันที น้องก็เมื่อยไปไหนแล้ว น้องอันนี้น้องอันนี้น้องนี่น้องนี่น้อง เดี๋ยว วิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหกระต่ายข้างก็สึกหมดกำลังจะบีบคอผมแล้ว น้องวันจะพอใจอ้าวน้องเมื่อย ไปต่อฮะไม่สนใจน้องฮะ มันบอกว่าฉันจะฆ่าแกนี่เองฮะ สักวันก็จะฆ่าแกให้ได้ สักวัน ต้องเอารองเท้าให้ไวที่สุดแล้วน้องก็จะจ้องเรารอน้องเข้ามาก่อน รอน้องเข้ามานี่ก่อนนะ ผมจะไปเอาหาไดอารี่หากระดาษ มาแล้ว เดี๋ยวดูน้องก่อนนะ ต้องดูน้องดอทเอาน้องกาวหมดแล้วครับแล้วก็หาชุดเมดให้น้องใส่ ไม่มี น้องน่าจะหาเราเจออยู่นะ เนี่ยเราหากระดาษแผ่นที่2เจอแล้วฮะ
チケット
น้องว่าฉันเจอคุณแล้ว
心配しないで。
แล้วก็อยู่กับฉันตลอด
大好きだって。
ต่อไปนะ โอเค
ねえ、先輩、先輩、
ไงรุ่นพี่
行かせてたらどうする？
รู้สึกมันเหงาอ่ะเหมือนสึกเดินเธอมันเหงามันอยากอยู่กับฉันอ่ะโอเค อยู่กับอากิล่า
私なら卒することを許可しない。
น้องทุบประตู นี่ไง <laughs> ยาเมติก็มาหยุดนะ <laughs> หยุดนะหยุดอย่าทำแบบนั้นนะ น้องรู้สึกว่าน้องกระพริบตาได้ถ้าเป็นในคอมมันกระพริบตาไม่ได้ถ้ารออัปเดตมาก่อนนะอัปเดตในคอมมันจะมีการเคลื่อนไหวของไซโกะ นะไซโกะมันจะเป็นการเคลื่อนไหว นะ มาเปิดหากระดาษ หรือเปล่า หากระดาษหาความทรงจำของน้องอะ น้องอาจจะวาดเป็นอยู่น้องอาจจะวาดอะไรงังงังงังได้ฮะ มันสามารถวาดได้ เราเดินไปตามสเต็ปแบบนี้เลยนะเดินแบบต้องย่องย่องย่องน้องก็ตั้งดามมาอยู่แล้วล่อตีนนะล่อน้องเข้ามาตรงนี้ น้องไว้บทไอฉลาดอยู่แล้ว
先輩、
ไม่เจอ
行かせてたらどうする？
จ้า เบ้น้องเข้าลากเข้ามาในห้องเราได้เราต้องมีสเต็ปของเราอยู่แล้วคือการถอยหลังติดกำแพง
先輩、行かせて
เมื่อน้อง
たらどうする？
แล้วมันมีดกอดคอมันอยู่มันล็อกคอมันอยู่เนี่ยล็อกคอมันเนี่ย ล็อกนานขนาดไหน มาดูกันว่าล็อกนานขนาดไหนน้องล็อกนานนะ นี่
ねえ、
มันจะจันไรมัน
先輩。
น้อง กำลังเล่นเราอยู่ จนกว่าน้องจะปล่อยนั่นแหละ จนกว่าน้องจะปล่อยนะนี่ไงน้องปล่อยแล้ว ถ้าน้องปล่อยน้องก็มันจะหยอกเราเล่นมันผมบอกว่ามันเป็นเด็กเส้นน่ะมันหยอกเราเล่นน่ะ จริงๆแล้วมันจะฆ่าเราจริงนะ มันฆ่าเราไปนานแล้ว ถ้ามันรักเราจริงๆอ่ะ มันฆ่าเราแล้วน้องอาจจะฆ่าเราทีนี่ไง มันไวมาก ผมว่าผมเสียหลังตลอดเวลา ยังไงมัน55ใส่เราแล้ว5 5 5ชุดเมดนี่
ねえ、
ว้ายน้องมันกอดคอตลอดเวลาซัมเมอร์
先輩。
กระต่ายกอดคอผม น้องไซโกะกอดคอผมน้องกระต่าย
先輩、
ชุดเมดเอาชุดเมดกระต่ายมาให้น้องอะ
行かせてたらどうする？
จนกว่าน้องจะปล่อยอะไร นะน้องปล่อยแล้วแต่ต้องหันหลังให้เร็วฮะเดี๋ยวนะ
俺がいなくて。
先輩。はあ。
ให้น้องใส่ชุดเมดนะ ชุดเมดที่ชุดกระต่าย ชุดกระต่ายเป็นชุดไอ้ยากิริใช่ไหมล่ะเออกูผิด
後ろ、おいでよ、先輩。
<laughs> มันยุ่งชุดเมดคือชุดหูแมวให้น้องใส่
どう？似合ってるかな？ちょっと恥ずかしいな。
น้องแมวน่ารักดี
はあ。
วิตามิน C2 น้องสวยมากเลย <laughs> มันสวยตรงไหนน้องแค่อยากให้รุ่นพี่ชม รุ่นพี่อยากชม
ねえ、先輩。
กูเสียวหลังอย่างมึงมากเลย <laughs> มึงเอามีดมาจ่อคอแบบนี้ผมไม่ชอบเลยนะ
ねえ、
นี่ไง
先輩、あなたと遊ぶの大好きだって。先輩、行かせてたらどうする？
น้องแบบอยากจะเล่นเราตลอดเวลา ผ่านไปแล้วครึ่งนาที จะล่อน้องเข้ามาในห้องโรงอาหารแล้วก็ล่อหารหัสล่อน้องก่อน เอากุญแจล่อน้องก็แหละ แล้วก็เปิดประตูล่อน้อง
私は脱出するか。
แต่ห้ามถีบเกินถึง3ครั้งอะถ้าเกินถึง3ครั้งถ้าถึงครั้งที่3นะ น้องจะโกรธทันทีนะ
ごめんね。
น้องจะล้ม
はあ。
นี่ไงน้องมันจะอารมณ์ดีตลอดเวลานะถ้าเราเล่นแบบสเต็ปของเราอะ น้องอยู่ด้านหลังตลอดเวลาไม่ต้องคิดมาก ปล่อยให้น้อง อยู่ด้านหลังเรามันจ้องจะเล่นเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันกำลังจะเล่นเราอยู่ตลอดอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาฮะ น้องกำลัง เข้าสู่โหมดกระต่ายคลั่งนั่นเองเนี่ย โอเคเปิดได้แล้ว เราก็หากุญแจจากห้องนี้
こんにちは、
ไงน้องกอดคอกูนี่คือขัดคำกระดาษแผ่นที่4ห้องนี้
先輩。
เราต้องหากระดาษแผ่นที่5ให้เจอ น้องก็กอดคออยู่
先輩、行かせてたらどうする？
ใช่ไหมน้องน่ารักดีนะ มันน่ารักตรงไหนอ่ะน้องมันกอดคอตลอดเวลามันกระต่ายกำลังจะกอดคอผมเลย ว่าน้องกำลังจ้องจะเล่นผมอยู่ หากุญแจน้องก่อนเนี่ยลอดตีนให้น้องเข้ามา น้องอ้าว น้องมีความสุขนะ อ้าว น่ารักจังเลยน้องอยู่ข้างหลังผมตลอดเวลา กุญแจห้องนี้ นั่นไง ห้องไหน ห้อง C3 อ่ะ
その
อ้าวเดี๋ยวได้กุญแจอะไรให้น้องไปเลยฮะ น้องอยากได้กุญแจอะไร กุญแจเบอร์ไหน <laughs> ห้อง C3 อ่ะโอเค ไม่สนใจน้องนะต้องหากระดาษที่ครบตามแผนที่เราต้องการนะ
それを取る先
ห้องนี้ไม่มีแผ่นนะ
ほら、掴んでごらん。
ต้องรอน้องเข้ามาไดอารี่
それを取る先輩。
แล้วก็เก็บแผ่นไปเลยไม่ต้องสนใจน้อง สนใจอยู่แต่ว่าเราอย่าให้น้องโกรธไม่ได้
それを取る先輩。私を見て。
กระดาษก็อยู่ในห้องนี้ จ้า
私を見て。
จ้าเอากระดาษให้
それを取る先輩。
น้องดักหน้าเราเลย แล้วต้อง
それを取る。
เอา กุญแจหยอกน้องเล่นๆหน่อย
それを取る先輩。それを取る先輩。
เหมือนกำลัง กระต่ายเล่นกับเราอยู่นั่นไง ขอของ ทิ้งก่อนยายน้องสงสัย
先輩、この鍵が欲しいの。
เนี่ยมีการทิ้ง ไดอารี่ไว้ก่อน
コード知りたいですか？
คุณจะบอกโค้ดจริงๆเหรอ มันจะบอกกันเล่นเราหรืออาจจะขี้ลืมเนี่ยมันจะว่าขี้ลืม
番号教えてあげます。考えさせて。忘れてた先輩。
น้องลืมไปแล้ว <laughs> โคตรลืมง่ายจัง
置いていかない、先輩。
น้องโคตรลืมง่ายจังเอากุญแจไป
その鍵
อยากได้กุญแจขนาดนั้นไป
をください。
อย่าหมั่งกุญแจ
まだないなの？
น้องหลงไหลในกุญแจมากเอาไปเลยน้องอยากเล่นกับเรา
それを取る先輩。
โอเคครับ อันนี้ผมก็ว่าเนี่ย ผมนั่งร้อนมันอยู่ที่ชั้น2ไงมันร้อนมันก็จะเปิดพัดลมเสียงก็เลยพัดลมอื้อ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 
それを取る先輩。ほら、掴んでごらん。
กระดาษแผ่นที่3
それを取る先輩。
จ้า
それを取る先輩。
กุญแจต่อหน้าตาเอาจะล่อไปทางไหนฮะ นี่นี่มานี่นี่นี่มานี่ก่อนนี่
それを取る先輩。
น้องนี่มานี่ ล่อลงติงเข้ามานี่กัน
私を見て。
จ้า
無視しないで、先輩。
แผ่นนี้
私を見て。
นี่น้องเปิดไม่ได้อะแผ่นที่4แล้วเหลืออีก3แผ่นนะ
ほら、掴んでごらん。
ทิ้งก่อน กูน้องสงสัยนะ
それを取る先輩。
แต่ต้องเอากุญแจจากน้องเล่นกับน้องไปก่อนนะ
ねえ、先輩、この鍵が欲しいの。
กลัวน้องจะสงสัย จ้า จ้องขนาดนั้น น้องน่ารักไหมล่ะ ชุดเมดนี่ชุดกระต่ายนะ
心配しない。
ชุดกระต่ายคือชุดยำกิรินะไอ้ชุดหนึ่งคือชุดเมดคือชุดไอ้หูแมว นี่หูฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงหูแมวน่ารักดี
先輩、私とその鍵をください。
มันน้องเหงาจริง <laughs> น้องเหงาเออ
許さない。
โอ้เจ็บจุงเบย
それを取る先輩。
น้องชอบเล่นเส้นเราตลอดเวลา ก็หาแผ่นที่5ให้เจอก่อน
それを取る先輩。
แผ่นที่5อยู่ห้องไหนวะ เราจะหาทั่วทุกอาคารนะจนกว่าจะเจอ
それを取る先輩。私を見て。
จนกว่าจะเจอ เดินไปเรื่อยนะกว่าจะเจอ
ほら、掴んでごらん。それ。
กับดัก กลัว
ここに来て。
ตามมา ไหนวะ ไหนว่าเราตามมา นี่
がかかったドアの鍵が欲しいの。
เกือบไปแล้วอะ ถ้าไปขว้างหนังสือก่อนตอนนี้
多分渡してあげてもいいけど、その前に
น้องก็อยากเล่นเป่ายิงฉุบเรา
ゲームをしようよ、先輩。もしか最初はグー、じゃんけんぽん。
นี่ไง เราแพ้
勝った。これは違う。
โอเคจ้า
コード知りたいですか？
อยากรู้โค้ดไหม เราสุด
番号を教えてあげます。
แค่นี้ก็พอแล้ว
考えさせて。忘れてた先輩。
เราลืมแล้วลืมก็ง่ายจังเลยอ้าวกุญแจ
その
อ๋อ
鍵をください。
น้อง
許さない。
น้องกอดคอผมและปิดตาผมแล้วงั้นก็
ほら、
ไม่เอาแต่กุญแจจากรุ่นพี่ฮะกุญแจรุ่นพี่ที่เก็บ
噛んでごらん。
กุญแจสองห้อง
それを取る先輩。
แล้วกุญแจห้องหนึ่งไม่ได้ฮะเราต้องเอาไดอารี่ที่หามาให้น้องง่ายๆง่ายจุมเบยง่ายจุมเบย ง่ายไปเป้า
ほら、噛んでごらん。
ล่อตีนจากน้องเอานี่น้อง
噛んでごらん。
แต่ต้องล่อน้องเข้ามา
ほら、噛んでごらん。
อันนี้นี่นี่นะ ไดอารี่น่าอยู่ชั้นห้อง
それを取る先輩。
ชั้นบนกระดาษไดอารี่
私を見て。
ชั้นบนหรือเปล่าวะ อันนี้
私を見て。
จ้า
ほら、噛んでごらん。
มานี่
ねえ、先輩、この鍵
ทิ้งก่อน กดสงสัย
が欲しいの。
โอเค
先輩、逃げ捨ててたらどうする？
จ้า จ้องสักขนาดนั้นนั่นน่ะเรื่องอะไรนี่น้องน้องน้องขยับแล้วอ๋อน้อง
あなたと遊ぶのが大好きだって。
รอกุญแจก่อน นะ
その鍵
เอาหม่ำไปเลย
ください。
จะเอากุญแจขนาดไหน
バカじゃないの。
เหมือนเรากำลังล่อกระต่ายตัวหนึ่งเข้ามาล่อแครอทมาล่อ
ほら、
น้องชอบแครอทมาล่อให้เรากินหรือล่อเราเล่นเกมกับเราหรือเปล่า
私を見て。
กำลังล่อเล่นเกมอยู่
ほら、噛んでごらん。
เราน้องกด
虫じゃないで、
นี่น้องกด
先輩。ほら、
จ้ามานี่
噛んでごらん。ほら、
ล่อไป
噛んでごらん。
เราตรงนี้ นี่
私を見て。
น้องกดอันนี้ก่อนขึ้นมาบน ไปแล้ว เร็วๆเดี๋ยวดิ ทันเถอะทันแล้ว โอเค น้องไปไหนแล้ว นี่ไง
その日をちょうだい。
ครบพอดีน้องไปซ่อนกุญแจที่ห้องพยาบาลนะ นี่ได้แล้วไดอารี่ครบ
私のことをにかけてくれたの。
น้องจะบอกโค้ดจริงๆให้เรา
多分今ならあなたを助けると思う。
ต้องบอกโค้ดตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะรู้ว่ารหัสอะไรยังสี่หลัก
番号教えてあげます。
กำลังคิดอยู่ฮะ
考えさせて。
9
それが何だった。
กำลังคิดอยู่
8、
98
考えさせて。
อะไรอีก กำลังคิด น้อง
6、
986นะ
それが何だった。
เลขสุดท้ายเลขอะไรเอ่ยเลข6สุดท้ายอะไรเลขอะไรอีก
それが何だった。
986อะไรอีก
2、
9862นะจ๊ะโอเค
8、
น้องบอกแล้ว
6、2、
จ้า
ずっと一緒にいるって約束してくれるの？
จ้า มา
傷つきたいじゃないよ。先輩、行かせてたら
9862ฮะ เล่นมือถือมันจะยากนิดหน่อยฮะ ก๊อกก๊อกก๊อกใครเคาะประตูก๊อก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 
その鍵をください。
น้องวิ่งเข้ามากระโจนเอากุญแจเลยโอ้โหเร็วมาก
許さない。ほら。
กุญแจทางออกเราเนี่ยมันล่อเข้าไปที่ประตูนอกโรงเรียน
ああ。ほら。
โอเค ดึงมา
それ。
เหมือนกำลังเราล่อกระต่ายเหมือนกระต่ายกำลังล่อแครอทเข้าไปเรากินเนี่ย
それやとです先輩。
กินล่าก็เลยวิ่งไปตามหาเขาจากนั้นเราก็เอากุญแจไซโกะ มาที่เรียบร้อย
先輩、この鍵が欲しい
ฉากนี้โคตรเศร้าจริงๆฮะ แต่แย่งกุญแจจากไซโกะมาให้ได้คิล่าดึงเข้ามาแล้วก็เอากุญแจไซโกะมาเรียบร้อยได้แล้วฮะไซโกะกำลังมีสติครั้งที่สอง
その鍵をください。
หมดกระต่ายข้างหมดปีศาจ น้องเป็นไบโพล่าที่รักษาไม่หายฮะจะฆ่าทันที จนคิล่า หายใจไม่ออก จนนึกความหลังฮะความหลังก็คือไซโกะฮะไปเจอรุ่นพี่โดยบังเอิญซึ่งเขาไปชน น้องไซโกะเข้าฮะน้องไซโกะก็เลยส่งการบ้านน้องมันขี้หวาดระแวงที่สุดแล้วฮะน้องที่ขี้หวาดระแวงเข้าใจป่ะ รุ่นพี่ก็เลยกลัวน้องว่าน้องเป็นปีศาจเอง
ごめんね。
ปีศาจคือไอ้กระต่ายแฮมสเตอร์อย่างนี้สิงร่างเขา คือพ่อของมันน่ะเป็นสายเลือดตระกูลเกี่ยวกับ ตระกูลนักฆ่า อาชญากรรมที่ร้ายแรงมากๆฮะพ่อของไซโกะ ทรงผมคล้ายกันมากฮะ ผู้ที่สืบทอดจากสายเลือดเจสันน่ะน่าจะเป็นพ่อของไซโกะอีกคนหนึ่งเป็นศิษย์นั่นเองฮะ นั่นแหละผลว่าไซโกะวันสุดทอดคนสุดท้ายที่จะฆ่าคนตอนนั้นเลยดี นี่ฮะ Best Ending ฉากนี้ฉากที่ดีสุดเลยฮะ19 นาทีนะที่ผมเล่นไปฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ บอกว่า มัน เล่นแต่มันจะมีบั๊กอยู่แค่บางส่วนเท่านั้นนะในการเล่นนะ ขนาดน้องใช้ชุดเมดแล้วน้องก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับก้น เล่นเกมแค่นี้ ว่าเกมนี้สนุกไหม ว่าผ่านได้อย่างง่ายคล่องตัว นะ การเล่นไซโกะนะมันมีหลายวิธีมีแค่3วิธีฮะวิธีแรกคือ ล่อน้องเข้ามาในห้องนะแบบแรกนะ ล่อน้องเข้ามาในห้องไหนห้องไหนก็ได้นะหรือล่อกุญแจให้น้อง นะ หรือเล่นกับน้องนานๆก็ได้ขอให้ได้รหัสจริงรหัสปลอมมันจะบอกความจริงหรือบอกความ ปลอมออกมา ให้น้องว่าน้องมันเล่นแบบยังไงฮะ ส่วนข้อที่2คือเราต้องหา รหัสอยู่ในห้องแต่ห้องต่างๆที่เขาวางไว้อยู่แล้วก็มีกุญแจที่วางไว้ทุกจุดที่แต่ละห้อง นะข้อที่2นะ ก็เปิด อย่าลืมเปิด คัทเอาท์ห้องไฟด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมองดูรหัสตลอดทุกเวลาในห้องเพดานนะเพดานอยู่ในห้องห้องไหนห้อง A ห้อง B ห้อง C ห้อง D เนี่ย ส่วนข้อที่3คือ วิธี ที่ง่ายที่สุดก็คือต้องเอาไดอารี่ต้องหาไดอารี่ทุกห้องเนี่ยไดอารี่ที่เราอยู่ถือในมือต้องหากระดาษทั้งหมดถึง7แผ่น ถ้าเล่นหมดอ่ะ hard อ่ะต้องเป็นจะกด9แผ่นนะ เล่น hard อ่ะคือ9แผ่น ถ้าเล่นกับโหมด normal กับ easy นะประมาณ7แผ่นเท่าเดิมนะไม่ได้ ปรับหรือแนะนำอะไรนะ ก็ฝากคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้ นะคลิปนี้ผมทำแค่คลิปเดียวก็พอให้น้องได้เล่นอย่างสุขสบายสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน ระวังน้องกำลังจะจ้องจะเล่นคุณอย่างเดียว เหมือน AI ฉลาดที่สุดในบรรดาในเกมทุกเกมก็ว่าได้ นะครับ